สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมคลินิก ในส่วนของการนัดหมายนะครับ การนัดหมายหลังจากที่เราได้ลงทะเบียนผู้ป่วยแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการนัดหมายผู้ป่วยนะครับ ให้เราคลิกที่ชื่อผู้ป่วยนะครับ สมมติว่าผมจะคลิกคนชื่อชาญนะครับชาญเราก็มาตรงนี้นะครับ นัดหมาย โอเค เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเลือกวันที่นะครับ เลือกวันที่นัดจากปฏิทินนะครับ อ่า ก็จะมีแสดงปฏิทินขนาดเล็กขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเอาเมาส์ไปคลิกได้เลยนะครับ ว่าเราจะนัดวันไหน ตัวสีเหลืองก็คือวันปัจจุบันนะครับ เราจะนัดไปหนึ่งสัปดาห์ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ก็ได้นะครับ หรือเราจะนัดแบบระบุจำนวนวันก็ได้ เช่น คลิกเข้าไปนะครับ เราก็เลือกจะว่าเรานัด เจ็ด วันเจ็ดวันก็จะมีไฮไลท์ขึ้นมาตรงนี้ว่า เจ็ด วันนะครับ สมมติว่าเราจะนัด สามสิบ วันครับ ก็จะมีตรงนี้ว่า สามสิบ วันขึ้นมา แล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สามสิบ วันนะครับ สมมติว่าเราอยากจะเลือกเป็น เราไม่อยากพิมพ์เองเนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้เป็น สามสิบ วัน สามสิบสอง วันอย่างนี้ก็ได้ครับ มันก็จะเลื่อนไปว่า สามสิบสอง วันคืออันไหน สมมติว่าผมอยากจะแบบตัว drop down แบบนี้ก็ได้นะครับ คลิกเข้าไป เราจะนับแค่ สอง เดือนอย่างนี้เนาะอ่าสองเดือนมันก็จะมาตรงนี้นะครับ สองเดือนก็คือ แปด สัปดาห์เนาะ หรือจะเอา สาม เดือนครับ มันก็จะมาตรงนี้ เราก็คลิกได้เลยครับ มันก็จะ สาม เดือนของเราคือตัวนี้คือ แปดสิบสี่ วันนะครับแล้วก็ แปดสิบห้า แปดสิบหก เราก็เลือกได้เลยนะครับย้อนกลับนะครับเสร็จปุ๊บเราก็เลือกวันเวลาครับ แล้วก็เลือกว่าจะมาทำอะไรเนาะ เสร็จปุ๊บก็เลือกไปห้องตรวจไหนนะครับ เลือกแพทย์ที่ต้องการนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ส่วนนี้เราสามารถจะพิมพ์ด้วยก็ได้นะครับ เช่นคลิกตรงนี้นะครับ เริ่มบันทึกเสียง อนุญาตนะครับ นัดผู้ป่วยมาติดตามอาการหลังการรักษา หยุดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราขี้เกียจพิมพ์ เลื่อนลงมาข้างล่าง นำไปใช้ กดปิด ก็จะเห็นว่าข้อความก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เองนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เพิ่มข้อมูลครับ กดยืนยัน ข้อมูลที่เราทำการนัดหมายไว้นะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะมาอยู่ในปฏิทินนะครับ ปฏิทินผมลืมไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ้าวมันจะอยู่ปฏิทินเนาะ มันจะไม่เห็นนะครับเราก็เลื่อนไป เลื่อนไป อ่าอยู่นี้นะครับชาญ อ่าเราก็สามารถที่จะคลิกได้นะครับ คลิกไปดูได้นะครับ หรือเราจะ เข้าไปแก้ไขก็ได้นะครับว่าอยากจะ แก้ไข จากชาญเนาะย้อนหลังมาได้เป็นสัก เดือนเดียวก็พอนะครับ กดแก้ไขนะครับกดยืนยัน เดือนเดียวที่เป็นดรอปดาวน์ มันจะเป็น ยี่สิบแปด วันนะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการแล้วก็ไปแมนนวลเองก็ได้นะครับ โอเค เรากดมา ไหน อ่าชาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ อ่า ในตรงนี้มันจะค้นหายากแต่ว่ามันจะเห็นเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเราอยากจะค้นหาเราก็มาดูรายการนัดนะครับเลือกทั้งหมดแล้วก็ เลือกชาญก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าชาญ มามีวันนัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคลิกเข้าไปจะทำการแก้ไขตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะยกเลิกนัดก็ได้นะครับเราจะยกเลิกนัด การยกเลิกนัดเราสามารถยกเลิกในหน้านี้ก็ได้หรือจะมายกเลิกในหน้า ปฏิทินก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าในนี้ก็จะหายไปเช่นเดียวกันนะครับ ในหน้านี้ก็จะหายไปนะครับ หรือเราจะยกเลิก คนนี้ก็ได้นะครับ คนนี้เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ เราจะยกเลิก คุณสมใจเนาะ สมใจ เราก็ยกเลิกได้นะครับหรือจะแก้ไขก็ได้นะครับ ดูข้อมูลนะครับ คุณสมใจจะให้นัดเป็น คุณสมใจมีนัด พรุ่งนี้นะครับ ปราณีนพดล ปราณีโอเคสมมติว่าเราอยากรู้ว่าปราณี นะครับ มีนัดวันไหนบ้างนะครับให้เราเลือกตรงนี้เป็นทั้งหมดนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าปรา ณี โอเคหรือจะ เลือกคำสมใจก็ได้ สมใจจะมีการนัดทั้งหมดสองครั้งนะครับก็จะเห็นทั้งหมดเลยเนาะ แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็มา เลือกเอา จะแก้ไขหรือจะลบก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บหรือเราจะทำการเปิดวิสิตในนี้ก็ได้นะครับ เราจะดึงจากวันนัดหมายไปเปิดวิสิตก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งตรวจนะครับหรือเราจะ พิมพ์ก็ได้นะครับปริ้นใบนัดหมาย ก็จะออกมาเช่นเดียวกันครับ โอเคครับสำหรับการ การนัดหมายการดูการแก้ไข ยกเลิกนัดหมาย ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ